สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันเสาร์เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหฝนตกทั้งคืนเลยนะคะฝนตกจนถึงเมื่อเช้ามาตลาดก็ยังตกอยู่นะคะ จนหมดเวลาขายของเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะช่วงนี้ รู้สึกจะแย่มากเลยนะคะ แย่จริงๆ เพราะว่า ฝนตกค้าขายไม่ได้ แล้วก็คนมาตลาดไม่ได้ แล้วก็คนถูกน้ำท่วมอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะก็เลยการค้าก็เลยไม่ค่อยสะดวกนะคะวรดาก็ยังมายืนหยัดอยู่นะคะทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกวันนะคะ ทุกวันที่เราก็ได้สินค้าดีๆมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ หากท่านอยากได้พื้นไหนทักทายกันมาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ สินค้าของเราไม่ได้มีสินค้าที่แบบว่าเอาแบบว่ามาขายแล้วไม่ตรงหน้าปกนะคะ ของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีโอกาสดีนะคะ ที่วรดาได้ผ้ามานะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะที่ FC อยากได้หลายคนนะคะที่ทักมานะคะเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ ได้มาทั้งหมดแค่10ตัวแบ่งกันมาได้4ตัวนะคะ เป็นเสื้อคลุมแบบว่าอัดกาวอย่างดีกระเป๋าใหญ่นะคะ วรดาจะยกสตาร์ทให้ท่านนะคะ ท่านมาเข้ามาดูท่านมาชมท่านอยากได้ number ไหน ท่านให้ดู EP ดีๆนะคะ เสื้อตัวนี้อก 36 นะคะ อก 36ก็ถ้าเป็นเสื้อก็คือเป็นเบอร์ S นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบอร์ S นะคะ กระเป๋าใหญ่ใส่สบายเสื้อตัวนี้เป็นงานปานีตนะคะ ตัดยากเพราะผ้าต้องสั่งไป ตัดที่ต่างจังหวัดนะคะเพิ่งมาได้10ตัวก็เลยมาแบ่งกันนะคะวรดาได้มา4ตัวนะคะวรดาก็ยังปรับให้ท่านอยู่ในราคาเดิมนะคะ ปกติผ้าตัวนี้ต้องขาย 1,800 แต่วรดาให้ท่าน 1,300 บาท ผ้าอัดกาวอย่างดีนี่ก็เท่าเบอร์ S นะคะ เป็นเบอร์ S นะคะ ตัวนี้ใส่ได้นะคะ อก 38 ใส่ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ผ้าตัวนี้สินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียงตัวนี้ 1,300 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ คุณน้องแพตตี้นะคะ คุณน้องแพตตี้สั่งพี่วรดาไว้1ตัว แต่ไม่รู้พี่วรดาจำไม่ได้ว่าเบอร์อะไรนะคะ ขอให้น้องเข้ามาดูนะคะ มีแค่4ตัวเท่านี้นะคะ อันนี้อก 36 นะคะ เบอร์ 36 อก 38 นะคะ ตัวนี้เบอร์ 36 อก 38 ใส่สบายนะคะ number 1นะคะ มี1ตัว หมดแล้วหมดเลยนะคะ นานนานเผื่อจะได้นะคะ ก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียง 1,300 บาทจากราคา 1,800 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จัดให้ท่าน 1,300 บาท ดูลายนะคะ ดูลายหน้าลายหลังของเราของเขาก็โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ เขียนว่าอก 38 แต่ใส่ได้ถึง 40 นะคะ ตัวนี้นะคะ อก 38 ใส่ได้ถึง 40 เป็นเบอร์ M นะคะ ถ้าเรียกว่าก็เป็นเบอร์ M นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ มีลายละตัวเท่านั้น วันนี้เราแบ่งปันดูลายด้านหน้าด้านหลังนะคะ แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ เราก็ให้ท่านพิเศษเลยนะคะ 1,300 บาทจากราคา 1,800 เนาะ เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ พิเศษ 1,300 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังวรดายกให้ท่านเลยนะคะ ยกรัวๆให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษรัวๆให้ท่านนะคะ 1,300 บาทท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะคลิปนี้เราจะให้ท่านเป็นเสื้อคลุมทั้งหมดเลยนะคะและจะมีอันลดราคาพิเศษอีกนะคะท่านคอยชมไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาตัวนี้อก เบอร์อก40นะคะแต่ใส่ได้ถึง42นะคะตัวนี้นะคะใส่สบายนะคะอก40นะคะถ้าวรดาก็ใส่ได้พอดีเลยนะคะหากท่านใดสนใจนะคะทักมาเลยนะคะเสื้อสวยค่ะผ้าดีมีตลอดผ้าแบบนี้นะคะวรดางานตัวนี้เป็นงานเจ้าเดิมนะคะแต่มันจะตัดช้าหน่อยเพราะเราหาผ้าไปต้องส่งไปต่างจังหวัดนะคะตัวนี้นะคะต่างจังหวัดถึงจะตัดนะคะเพราะกระดุมพวกนี้เราก็ต้องใช้ช่างผู้ชำนาญงานนะคะดุมตัวนี้นะคะนี่กระเป๋าก็ใหญ่ใส่โทรศัพท์ได้นะคะเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ 1,300 บาทนะคะวรดาขายของเอาพออยู่ได้นะคะไม่มากมายเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ลดหลั่นกันไปเอาพออยู่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านสนใจสินค้าผ้าคามสกลนครเราก็มาเลยนะคะเป็นผ้าคามแท้ธรรมชาตินะคะย้อมน้ำคามธรรมชาตินะคะย้อมน้ำคามธรรมชาตินะคะตัวนี้ 1,300 บาทนะคะอก40นะคะใส่ได้ถึง42นะคะถ้าใครอยากใส่หลวมก็ขยับขึ้นอีกเบอร์หนึ่งได้นะคะ มาอีกเป็นตัวที่4นะคะตัวที่4ตัวนี้เขียนว่า40นะคะเบอร์40 42นะคะตัวนี้เบอร์42นะคะใหญ่นะคะใหญ่นะคะใหญ่ใส่สบายกว้างนะคะกว้างสวยมากเลยนะคะวรดาก็จะเอาสวมลองให้ท่านดูนะคะว่าเสื้อตัวนี้มันเป็นเบอร์ไหนนะคะโอเคไหมคะท่านจะอยากได้สินค้าแบบไหนก็ทักทายมานะคะตัวนี้อก42เขียนนะคะแต่ใส่ได้ใหญ่ขึ้นกว่า42นะคะเพราะเสื้อคลุมใส่เกินอยู่แล้ว เราตัดเกินอยู่แล้วเกินเบอร์นะคะตัวนี้เรียกว่าอก42 number 4 1,300 บาทนะคะตัวนี้พิเศษให้เลยนะคะแบ่งปันให้ท่านเดี๋ยววรดาจะลองสวมดูนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้ท่านนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะอก42นะคะเห็นไหมคะจะใหญ่นะคะจะใหญ่จะใหญ่เพราะว่าเสื้อคลุมเราใส่นี่ค่ะตัวนี้อก42นะคะแต่จริงๆวรดาจะใส่40เห็นไหมคะมันจะโค้งเค้งสักหน่อยนะคะนี่ค่ะถ้าวรดาใส่พอดีวรดาก็คือตัวเบอร์40นะคะแต่อันนี้จะใส่หลวมมันจะเป็นโค้งเค้งนะคะหากท่านใดสนใจทักมานะคะตัวนี้ number อก42นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแบบนี้นะคะเสื้อคลุมตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องปิดแบบนี้นะคะเราใส่ให้ทิ้งตัวลงแบบนี้นะคะนี่ค่ะสวยค่ะเป็นผ้าคามสกลนครโดยตรงเลยนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านนะคะ 1,300 บาทนะคะโอเคค่ะแล้ววรดาก็มานี้นะคะมันยังมีอยู่นะคะตอนนี้คุณแม่ช่างท่านป่วยมานานแล้วนะคะป่วยนานมากเลยตัดเสื้อเพิ่มเติมไม่ได้อันนี้ก็อัดกาวอย่างดีนะคะแต่วรดาให้ช่างตัดนะคะจริงๆตัวนี้ก็ขายอยู่ 1,600 นะคะวันนี้วรดาก็มาแบ่งปันท่านนะคะ 1,100 บาทได้ค่าผ้าค่าช่างเท่านั้นเพราะช่วงนี้คุณยายท่านไม่สบายนะคะตัดผ้าไม่ได้เลยเราก็เลยยังไม่ได้ผ้าทรงนี้ 1,100 บาทอก42เท่ากับตัวนี้เลยนะคะท่านใดสนใจรีบทักเลยท่านใดอยากได้เสื้อผ้าคามแท้สกลนครก็เลยมาดูในคลิปวิดีโอของเรานะคะร้านวรดาผ้าคามนะคะสินค้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะอันนี้วรดาให้ท่าน 1,100 บาทนะคะ ร้านวรดาจะขายผ้าคามแท้เลยนะคะ เป็นผ้าคามสกลนคร แต่ถ้าผ้าพิมพ์ลายก็จะบอกว่าผ้าพิมพ์ลายนะคะ เราจะขายแบบเรียนให้ท่าน เข้าใจแล้วก็สบายใจเมื่อได้ซื้อสินค้านะคะ อันนี้อก 40 นะคะ อก 40 แล้วก็แบ่งปันท่าน 1,100 บาทนะคะ เราพิเศษเลยนะคะ เราอยากขายเอาเงินมาหมุนมากเลยนะคะ ช่วงนี้สินค้าไม่เดินเลย เพราะว่าฟ้าตกฝนลงเปิดหน้าร้านก็แทบจะไม่ได้นะคะ แทบจะไม่ได้เมื่อวานวรดาก็เปิดไม่ได้แต่มีคุณแม่นะคะ ท่านมาซื้อผ้าคลุมไหล่ให้วรดาไป 10 กว่าผืนก็ขอบพระคุณมากนะคะ2ท่านนะคะวรดาก็หมุนเวียนไปกับช่อง YouTube เนี่ยนะคะได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะต่อลมหายใจกันไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามานะคะวรดายินดีให้บริการนะคะวรดาพูดกับลูกค้าทุกเราเป็นคนชัดเจนนะคะ เราเป็นคนขายของตรงกับลูกค้า เราถนอมน้ำใจลูกค้าที่สุดลูกค้าคือพระเจ้านะคะ เป็นผู้ที่ต่อลมหายใจเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราก็ว่าได้นะคะ ที่มาซื้อสินค้าของเราทุกๆคนนะคะ FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นผู้มีพระคุณต่อเรานะคะ เราค้าขายด้วยความจริงใจ เราซื่อสัตย์เราตอบด้วยความจริงใจ เพียงแต่บางครั้งเราจะบอกท่านว่าอันนี้เราไม่มีแต่ไม่รู้ซื้อมาจากไหน เราก็ไม่รู้เครือข่ายมาเนาะผ้ามันมีหลายอย่างในโลกใบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกๆเรื่องนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เราก็มานะคะ 1,100 บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นงานตัดของเราเองนะคะ เป็นงานตัดของเราเองนะคะ ตัวนี้ อก 42 เท่ากัน อันนี้เป็นผ้าเข็นมืออย่างดีกระเป๋าใหญ่แต่ทรงตัวนี้ออกมาเป็นทรงวัยรุ่นหรือคนทุ่มๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ปกติก็ขาย 1,500 1,600 เหมือนกัน แต่วรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ ตัวนี้แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ 1,000 บาทวรดาอยากขายมากๆเลยนะคะ อยากขายมากๆ อย่าเอาเงินมาหมุนเวียนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะวรดาก็ให้ท่าน number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจอ๋ออันนี้ number 7นะคะ ขอให้ท่านเป็น number 7นะคะ number 7เนาะวรดา 1 2 3 4 5 6โอเค อันนี้ number 7นะคะ number 7นะคะ number 7นะคะ เสื้ออีกตัวหนึ่งวรดายิมลืมยก number คือ number 6นะคะ ตัวนี้ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้ท่านดู number ด้วยนะคะ อันนี้วรดาแบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,100 บาทเท่านั้นพิเศษสุดๆเลยนะคะ สินค้าเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันแบ่งปันไปเลยนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะค่าผ้าค่าช่างนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะแล้ววันนี้วรดามีผ้า มีเป็นเสื้อแบบเดียวกันนี่แหละค่ะแต่ว่าอันนี้วรดาเรียนให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าที่ไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่เป็นช่างท่านเอามาฝาก แต่ถูกมากๆ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตัวนี้เป็นอก 44 เลยนะคะ ติดไว้ตัวนี้นะคะ เสื้อนี้อัดกาวเหมือนกันแต่เป็นผ้าดักแด้นะคะ ตัวนี้ผ้าดักแด้นะคะ ตัวนี้500 บาทอ่ะพิเศษเอาเลขโชคนะคะ 490 บาทเอาเลขโชคนะคะ ตัวนี้เอาเลขโชค 490 นะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ แต่วรดาบอกเลยผ้าตัวนี้เนื้อดีอยู่แต่เป็นผ้าดักแด้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีตะปุ่มตะปิ่มนิดหน่อยนะคะ มีตะปุ่มตะปิ่มเป็นเนื้อของเขานะคะ เป็นเหมือนกับว่าช่างท่านซื้อมาแล้วมันเยอะท่านก็มาตัดขายนะคะ อันนี้ 490 นะคะ number 8พ่อแม่พี่น้อง อันนี้อก 44 นะคะ อก 44 หมดแล้วหมดเลยคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ถึงท่านจะใส่ไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นนะคะ เพราะเป็นงานฝากนะคะ ตัวนี้ 490 บาทนะคะ 490 บาทนะคะ เหมือนเดิมโอนก่อนเท่านั้น แล้วก็ค่าส่ง 50 บาทนะคะ อันนี้จัดมีอยู่ 4 ตัวนะคะ 4 ตัววรดาจะยกให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอก 42 นะคะ 42 หรือเท่าไหร่อ่ะ 44 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ แต่อันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้ตัดมาเบาๆเลยนะคะ ชิวๆนะคะ ตัวนี้ชิวๆ 490 บาทคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ อันนี้ผ้า คุณแม่ช่างท่านฝากมา ท่านอาจจะเอามาตัดเยอะเนาะผ้ามันอาจจะเหลืออาจจะเศษ ท่านก็เอามานะคะ ท่านก็เอามาขาย ท่านก็เอามาแบบให้ช่วยกันเนาะนะคะ เพราะช่างก็มีหลายหลายคนหลายงานหลายแบบนะคะ 490 นะคะ คืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะวรดาให้เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้างานฝากนะคะ เดี๋ยวมาอีก2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะวรดาก็ให้ท่านนะคะ อันนี้อกเท่าไหร่เนาะอ๋อ44 เช่นกันนะคะ อันนี้ก็สวยมีลายปักนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ อัดกาวอย่างดีทุกตัวเลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือขายให้ท่านเท่านั้นนะคะ 490 แม้แต่วรดาเอามาขายเองก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นงานฝากนะคะ 490 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยสินค้ามีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ 490 อก 44 เหมือนกันนะคะ ใส่ใหญ่สบายมากเลยนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้อันนี้อก 38 นะคะ ตัวสั้นๆ เล็กๆ ใส่สบายนะคะวรดาก็ใส่ได้อยู่นะคะ ตัวนี้มันเป็นทรงสั้นนะคะ 40 นะคะ อก 40 แล้วก็แบ่งปันท่าน 490 เหมือนกัน number 11 นะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมแบ่งปันให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ถามเราได้เรามีเส้นทางของผ้าจะบอกท่านได้ตลอดเวลาเลยนะคะว่า เราไปถึงไหนแล้ว วันนี้วรดาก็กราบขอโทษ FC อีกท่านหนึ่งนะคะ ลืมส่ง ไม่ใช่ลืมส่งหรอกค่ะห่อไว้ฝนตกไม่ได้เอาไปส่งเนาะพอดีท่านทักมาก็เลยส่งให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ท่านทักมาให้ทักมาเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ บางครั้งฟ้าตกฝนลงเราก็ด่วนจีไปรษณีย์จ๋ารีบหลายอันหลายอย่างนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นเสื้อคลุมอัดกาวอย่างดี ราคาธรรมดาและราคาพิเศษทุกๆตัวนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ เป็นผ้าคามของสกลนครเราโดยตรงเนื้อคามแท้แน่นอน เสื้อตัวนี้อก 42 แต่ใหญ่นะคะ เราแบ่งปันท่าน 300 บาทท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาเต็ม 1,800 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านอยากได้สินค้าอะไรทักทายจาก number เบอร์โทรที่เราให้ไว้นะคะ ทักโทรเข้ามาได้นะคะ 0985142596 นะคะ ทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ เจอท่านทีมหน้านะคะ สวัสดีค่ะ